นักเรียนครับโจทย์ต่อมานะครับคือจำนวนคี่3จำนวนเรียงกันมีผลบวกทั้ง3จำนวนเป็น81จงหาว่าแต่ละจำนวนเนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะครับ การหาว่าแต่ละจำนวนมีค่าเท่าไหร่นะครับนักเรียนก็เซตสมการกันอันแรกก็เป็น x ต่อมาก็ x บวก2ต่อมาก็คือ x บวก4นะครับห่างกันทีละ2เพราะว่าเป็นจำนวนคี่เรียงกันหรือจำนวนคี่คู่เรียงกันเนี่ยจะต้องห่างทีละ2นะครับนี่คือ step ที่1 step ต่อมานักเรียนก็บอกว่าอ๋อมันมีผลบวกเป็น81ก็ได้ x บวก x บวก2บวก x บวก4เท่ากับ81 x มีกี่ x ครับนักเรียนมี 3x 2บวก4เป็น6เท่ากับ81นะครับเนี่ยไม่ยากเห็นไหม แล้วถ้าเกิด6นักเรียนย้ายไปลบ นักเรียนก็จะได้ว่า 3x เท่ากับ81ลบ6เพราะฉะนั้น 3x เท่ากับเท่าไหร่นักเรียน70 75 x ก็เอา3ย้ายลงไปหารก็เป็น75หาร3ได้25แสดงว่าก็คือแต่ละตัวคือ25 27แล้วก็29เห็นไหมได้เรียน โอเคไหมครับนะอ่ะ ถ้าเกิดเป็นจำนวนคู่เรียงกัน นะครับจำนวนคู่เรียงกัน สมมติว่าครูมีจำนวนคู่เรียงกันนะครับ จำนวนคู่3จำนวนเรียงกัน มีผลบวกทั้ง3จำนวนเป็นเท่าไหร่ดี66นะ แต่ละจำนวนมีค่าเท่าไหร่นั่นเรียกก็เซตสมการเลยนะครับ x x บวก2แล้วก็ x บวก4บวกกันเป็น66ก็เป็น x บวก x บวก2บวก x บวก4เท่ากับ66 x x x กี่ x ครับ 3x 2บวก4เป็น6เท่ากับ66เพราะฉะนั้น 3x ตรงนี้บวกก็ย้ายไปลบนะครับ66ลบ6เพราะฉะนั้น 3x เท่ากับ60อันนี้คูณอยู่ก็ย้ายลงมาหาร x ก็เท่ากับ60หาร3ได้20โอเคไหม แสดงว่าก็เป็น20 22แล้วก็24นะครับเห็นไหมไม่ยากนะครับนักเรียน